สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ ลดความดันโลหิต ต้านอนุมูลอิสระ ต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็ก แคลเซียมบำรุงกระดูก จังหวัดนครพนม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟและงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประจำปี 2566 ระหว่างวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม ถึงวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 อลังการไหลเรือไฟโชว์คืนแรก เปิดงานออกพรรษาไหลเรือไฟ ปี 2566 ที่นครพนม 10 วัน 10 คืน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสุดทึ่ง ศิลปินเรือไฟ 12 อำเภอ ร่วมแรงร่วมใจจากพลังศรัทธาสร้างเรือไฟลงทุนกันนับล้าน เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 20 ตุลาคม 2566 ที่เวทีศาลากลางจังหวัดนครพนม นายวันชัย จันทพร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสงวน จันทพร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม นำข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนนักท่องเที่ยว เปิดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟและงานกาชาดประจำปี 2566 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 ตุลาคม 2566 รวม 10 วัน 10 คืน เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของจังหวัดนครพนม รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทั้งนี้ ทุกคืนจะมีการไหลเรือไฟโชว์วันละ 1 ลำ ส่วนคืนแรกจัดไหลโชว์จำนวน 2 ลำ สำหรับไฮไลท์ของงานจะมีขึ้นในคืนวันที่ 29 ตุลาคม 2566 จะมีการประกวดไหลเรือไฟจากศิลปินเรือไฟรวม 12 อำเภอ ทั้งหมด 12 ลำ มีความยาวกว่า 70-80 เมตร สูงประมาณ 20-30 เมตร ติดตะเกียงไฟจากภูมิปัญญาชาวบ้านมากกว่า 20,000 ถึง 30,000 ดวง ทุ่มทุนสร้างมูลค่านับล้านบาท เพื่ออวดสายตาประชาชน นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม ถือเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่ และเป็นพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่สืบสานมาแต่โบราณ บรรยากาศงานคืนแรกได้มีการจัดโชว์ไหลเรือไฟพร้อมจุดเรือไฟโชว์ สนับสนุนโดยเทศบาลเมืองนครพนม รวมถึงปกครองจังหวัดนครพนม รวมจำนวน 2 ลำ โดยมีการโชว์วิถีชีวิตของศิลปินเรือไฟ ที่ร่วมแรงร่วมใจสร้างเรือไฟจากไม้ไผ่เกือบ 10,000 ลำ นำมาต่อเติมเป็นโครงสร้างลักษณะคล้ายแพ วางทุ่นลอยในแม่น้ำโขง มีโครงสร้างความยาวประมาณ 50-80 เมตร ความยาวประมาณ 20-30 เมตร แล้วแต่ความศรัทธาและการออกแบบ ก่อนที่จะมีการทำเหล็กดัดเป็นลวดลายต่างๆ เพื่อติดตั้งตะเกียงไฟ จากขยะกระป๋องกาแฟนำมาประยุกต์เป็นตะเกียงน้ำมันดีเซล ผสมน้ำมันก๊าซแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนำไปแขวนตามลวดลายส่องสว่างสวยงามตระการตา ส่องสว่างออกมาเป็นลวดลายนานกว่า 2-3 ชั่วโมง ส่วนใหญ่ลวดลายตะเกียงไฟจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครพนม รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวเทิดทูนสถาบันสำคัญ นอกจากนี้ก่อนการปล่อยเรือไฟจะมีการโชว์จุดตะเกียงไฟ ทีละดวงจากแรงงานคน แสดงออกให้เห็นถึงความรักความสามัคคี และพลังศรัทธาของบรรดาศิลปินเรือไฟ ก่อนจะมาเป็นเรือไฟต้องลงทุนหลายแสนบาท บางลำทุ่มทุนมูลค่านับล้านบาท ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า 1 เดือน เพื่อไหลโชว์แค่คืนวันออกพรรษาวันเดียว ตัวแทนศิลปินเรือไฟกล่าวด้วยว่าความภาคภูมิใจคือการได้ไหลเรือไฟโชว์ประชาชนนักท่องเที่ยวสำหรับความสวยงามของเรือไฟขึ้นอยู่กับการวางตำแหน่งตะเกียงไฟที่ทำจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นความชำนาญจากการลองผิดลองถูก ไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย การออกแบบลวดลายเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ฝากพี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ ในคืนวันออกพรรษารับรองจะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการ และพลังศรัทธาที่เกิดจากความสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่ 12 อำเภอ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน